สบายดี
สบายดีพี่น้อง
อันนี้แม่นบ่าวไว เฮ็ดหยังก็
ข้าวเป็น
เฮ็ดแนวแขนผ้า แล้วบ่นี่ แล้วแหละ
นั่งก็จะไม่จ้าง
บ่าวไวประดิษฐ์แนวแขนผ้าเนาะ ใส่น็อตอย่างดีพุ่นน่ะ แล้วสิตอกตะปูใส่อยู่บ่
มันลง
อันนี้เป็นแนวแขนผ้าเนาะ บ่าวไวเฮ็ด ตอนเริ่มแรกเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เนาะ แต่เราบ่ได้ พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ตอนนี้เราบ่ทันได้เกี่ยวข้าว ว่าสิเมือเกี่ยวข้าวซอยพ่อปู่อีกเนาะ คือสิบ่ได้เมือเนาะ น้องวิก็เจ็บแขนบ่สบาย คือสิบ่ได้เมือ เราก็สิเกี่ยวนาเราแหละเนาะ นาเราก็สุกอยู่7ไร่เนาะ เป็นข้าวเจ้านาเราก็สุกอยู่7ไร่ ตอนนี้หัวลมเริ่มออกแล้ว หัวลมหนาว เริ่มออก เราก็สิพามาเบิ่งบ่าวไวเนาะ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดแนวแขนผ้า บาดเพิ่นได้เทื่อได้ไปขายเนาะ ไปขายอยู่ตลาด ขายเสื้อผ้าเนาะ ตัวของเอื้อพองนั่นแหละ ก็ใส่ไม้อันนี้แขวนเอา เดี๋ยวสิตอกตะปูจั่งใดแหน่ ตอกตามอันนี้
แม่น ออกใส่มันไหลออกที่
อันนี้นั่น เราสิเฮ็ดให้ได้ย่อขึ้นรถไปบ่นี่นะ
แม่น
หรือว่าเราสิเอาไปแบบนี้เลย เลยไปฮอดพุ่นแล้วเราสิหันเอาใส่ <laughs> หรือสิย่อขึ้นเบิดแบบนี้โลด
อันก็ได้อยู่แต่มันใส่งบหลายใส่หนอนเบิดอันนี้ต้องใส่ตะปูนำ
บ่ อันนี้น่ะต้องบ่แต่บ่ต้องหันบ่เอาขึ้นแล้วบ่
ฮะ
บ่ต้องหัน
ไป
อันนี้แหละบ่ต้องหัน แบบว่าย่อขึ้นเบิดโลดบ่ต้องหันออกแบบนี้บ่
แม่น ที่ย่อเอาคนย่อ
ได้ยินเจ้าว่าปิ่นก็ได้ใช่บ่อันนี้ว้าคือบ่เห็นได้จ้ะ
ใช่
ปิ่นได้คู่อันบ่ หรือปิ่นได้อันเดียว <laughs> ลอง โอ้ปิ่นได้เบิดแล้ว โอ้โอ้ประดิษฐ์ฝีมือก็บ่ไหวโอ้แน่นแน่ตัวนี้เราหันน็อตแน่น นี่ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เป็นเฮ็ด เอาสิใส่ใจลุ่มวะ
อืม ใส่แล้วใส่แล้วอยู่ คนนักนี่
มื้อนี้พามาเบิ่งบ่าวไวเฮ็ด แนวแขวนผ้าอยู่เรือนเนาะ ว่าสิไปตลาดกับบ่าวไว ว่าสิเอาเสื้อลายของกระพองไปตลาดตัวที่เฮารีดนั่นแหละเนาะ ว่าสิเอาไปตลาดเลยบ่ได้เอาไปซะน้องวิเจ็บแขนก็เลยหยุด งดบ่ได้ไปเลยบัดนี้ ฝนเซาตกก็เกี่ยวข้าวบัดนี้เนาะ ล่มแล้วนี่หัวล่มออกเนาะ คือหัวล่มออกจังเลยยังลมวีดวีดเดียว อยู่ในไร หรือว่าหัวลมบ่ทันออกบ่บ่าวไว้ หรือว่าหัวลมทันออกบ่หรือว่า ลมฝนซื่อๆวะ เราไปแทกว่าสิผ่าออกอยู่บ่ เจ้าสิผ่าบ่
ว่า
อืม สิเพิ่นสิบาทเอา บ่ไหวว่าสิยังสิใส่ตะปูอยู่ แล้วบ่มื้อนี้หรือบ่แล้ว
เนี่ยมันนี่เนี่ย
เออ เฮ็ดจักอัน
เดียวก่อน
อืม สีแดดๆได้นี่เห็นแดดน่ะ พวกชาวไร่ชาวนาก็ ดีใจสุดๆแล้วแดดแนวนี้ เขาเจ้าสิเกี่ยวข้าวเนาะ
เดียวกับเคยเตรียมผังได้เดียว
อืม
เห็นปะ
เอาไปยังก็จะเขียนผาอยู่ใน
เออไป มันยังแขนเอาไปแขนขังนอนมันได้แขนละ
อ๋อ
ย่างใส่ไป
อ๋อ เหมือนให้พามาเบิ่งบ่าวไวเนาะเฮ็ดไม้แขวนผ้าอยู่บ้าน รถถีบน้องวิยังปั่นได้อยู่บ่อัน คันสีแดง
เออ
มันเป็นหยัง
มันจะชอบนะ
บ่มันเป็นอิหยัง
จัก หลายแนวอยู่ยางมันหัว
ยางมัน
ยาง
ยางมันรั่วบ่
อืม
อืม ให้พาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ เบิ่งเราอยู่ไกลๆก็บ่ฮู้ว่าเราเฮ็ดหยัง นักแท้ อันนี้น่ะเอาเบิดใหญ่เลยบ่บ่ได้ผ่าเอาบ่
อืมเราจะเอาไปไหนเลย
อืม
มันเบาเลยมันเป็นอย่างงา
เอามันเบาบ่บ่ได้หนักติ
อืม ทำไมมืออื่นคือสินะเลย
อืม
งาน ความสุข
พังก็เฮิกบ่
ไม่ค่อยเสีย
แล้วก็จะเก็บเอาไปใส่เตาของน้องวิเนาะ ไม้เศษของบ่าวไว อันนี้เดี๋ยวจะมาใส่นะคะมันนี่บ่เผื่อบ่ให้มันติ้งเหรอ พอมันยังตีงอยู่เนาะเอาได้สิยกมาเบิ่ง มันยังตีงอยู่เนาะ ก็สิเอามาใส่บ่อนนี้ บนขาลุ่มมันเนาะ อันนี้ยังสิตอกตะปูอยู่เผื่อว่า บ่ให้อันนั้นมันเหี่ย บ่ไว้จะสิตอกไปได้ตอกแบบ เป็นนี่มาบ่ เลียนกันบ่หรือว่าตอกไว้แต่ขางมันก็พอ
ไว้แต่ขางมันก็ได้
ตอกไว้แต่ขางมันแล้วก็หอยหอยหอยโลดเนาะ จั่งบ่ยากตอกเลียนเนาะ ความคิดดีเนาะบ่ไว้ก็ประหยัดตะปูไปอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้เราสิขอจบลงก่อนเนาะก็พามาส่องเบิ่งบ่าวไวนี่แหละเนาะเป็นกำลังใจให้เราเด้อ เป็นกำลังใจให้เบิดทุกคนเนาะก็เม้นในใต้คลิปแนะนำก็ได้เนาะ พ้อกันเทื่อต่อไปเนาะ